จุดที่ผมกังวลใจมากๆคือการที่ปล่อยให้ เอ็น จี โอ ที่รับเงินจากต่างชาติ มารณรงค์ใหญ่เรื่องรัฐธรรมนูญนะเพราะผมถือว่ากฎหมายสูงสุดมันคือการกำหนดอนาคตความเป็นไปของชาติเลยนะไม่ควรให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซง การที่ปล่อยให้ เอ็น จี โอ ที่รับเงินต่างชาติมาแล้ววันนี้มารณรงค์และให้ข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้องด้วยมาบอกว่าการเห็นชอบคือการเปิดประตูบานแรกเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรายมาตราอันนี้เป็นข้อมูลที่ผิด
ผิดผิดครับ
ผมเป็นมีคนส่งมาให้ผมมาอ่านแล้วเนี่ย
ผิด
ผมยังแคปเก็บไว้เลยเนี่ยอย่างนี้เป็นการบิดเบือนเนี่ย
บิดเบือน
ขออนุญาตอ่านให้ฟังให้ฟังหน่อยฮะ
ได้ค่ะคุณหมอ
คือผมผมเห็นแล้วเนี่ย เอ็น จี โอ ที่รับเงินต่างชาติมาเนี่ยสรุปแล้วว่าอยากจะสรุปให้ว่าใครที่เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์นี้ยังมีปัญหาและสมควรถูกแก้ไขอยู่บ้างท่านอาจจะกำลังลังเลว่า เอ๊ะหรือไปแก้ไขรายมาตราดีไม่ต้องทำใหม่ดีไหมผมอยากจะเชิญชวนว่าเห็นชอบไปก่อนเห็นไหม แล้วเปิดสภามาถึงจะมีโอกาสแก้รายมาตราได้จะต้องเปิดประตูบานนี้ไว้แต่ถ้าท่านไม่เห็นชอบวันนี้สุดท้ายรายมาตราจะแก้ไม่ได้ มันบิดเบือนไปเลย
บิดเบือนชัด ๆ เลย
คือ
รายมาตรามันแก้ได้อยู่แล้ว
มันแก้ได้อยู่
มันแก้ได้
เพราะ
แล้ว
เลย
มันก็เคยแก้มา
ใช่มันแก้มาแล้วดังนั้นย้ำว่านี่คือการบิดเบือนขององค์กร
มันแก้ได้อยู่แล้ว
เอ็น จี โอ ที่รับมาจากต่างประเทศทำไมคุณมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าที่มารณรงค์เต็มที่ที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับแล้วข้อมูลที่คุณให้กับประชาชนเห็นไหม
อืม
คือแก้รายมาตรามันแก้ได้เลยเงินก็ไม่ต้องเสียประชามติไม่ต้องทำแต่คุณมาบอกว่าให้เห็นชอบไปก่อนแล้วค่อยไปแก้รายมาตราอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย เอ็น จี โอ ที่รับเงินต่างประเทศมารณรงค์
ค่ะ
รัฐธรรมนูญประเทศแล้วผมเชื่อว่าทุกประเทศไม่น่าจะยอมนะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้คือกฎหมายสูงสุดเอง
ค่ะค่ะ
อืม
อะไรที่คุณหมอ กังวลว่าถ้ามีการลงประชามติเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้ แล้ว นักการเมืองเนี่ยจะสอดแทรกเข้าไปในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ผมว่าเรื่องแรกคือเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสอง เพราะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเป็นสิ่งที่เริ่มมีการเปิดแล้วนะว่าอ้างมาทำได้นะซึ่งผมว่าอันตรายมันไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาปากท้องประชาชนเลย
อา คือคุณหมอเขาบอกว่าอย่างงี้ เขาบอกว่าก็ไอ้ ไอ้ร่างที่รับหลักการไปตอนสภาชุดที่แล้วเนี่ย
ครับ
อย่างร่างของพรรคภูมิใจไทยเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วว่าห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
คืออย่างนี้ฮะ อันนั้นคือร่างแต่ละพรรคการเมืองแต่เรามาดูคำถามประชามติ
ค่ะ
คำถามประชามติถามว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ดังนั้นคำนี้มันคือเท่ากับว่า ตีเช็คเปล่าให้ทำใหม่ได้หมดทุกอย่างไอ้ร่างนี้เป็นแค่เป็นองค์ประกอบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับคำถามประชามตินั้นอันนี้คือความชัดเจน
อืม
ว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง แม้คุณจะมาอ้างมาตราสองห้าห้าที่บอกว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองระบบใช่แต่อย่าลืมว่าถ้าทำใหม่เนี่ยคือทำใหม่ทั้งฉบับเท่ากับว่ามาตราใดๆคุณก็จะมาอ้างไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์เอามาอ้างได้เลย
การปกครอง ค่ะ
งั้น ที่ผมกังวลใจก็คือหมวดหนึ่งหมวดสอง และกังวลใจคือมาตราหนึ่งสี่สี่ที่คุณจะแปรยติได้ปกติเขาไม่ให้นักการสสแปรยติ ในการเอางบประมาณไปลงพื้นที่โยกงบประมาณ
โยกงบประมาณ
แล้วมาตราหนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์กับเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่าคือเขาต้องการคัดกรองนักการเมืองที่ยังเป็นรัฐมนตรีอ่ะอย่างนั้นคุณต้องซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ความจริงเฉพาะตรงนี้เนี่ยควรจะครอบคลุมทั้งสสสวด้วย แล้วผมคิดว่าอีกอันนึงคือหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
หนึ่งแปดห้า คือการเข้าไปแทรกแซงราชการ เพราะนักการเมืองอยากจะเข้าไปแทรกแซงราชการ อยากจะไปวิ่งเต้นฝากคน
อือฮะ
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาห้าม และอีกอันนึงคือมาตราสองสามห้า สองสามห้า จะพูดถึงเรื่อง เอ่อ ความร่ำรวยผิดปกติ หรือมีปัญหาเรื่องจริยธรรม และศาลอาจจะตัดสิทธิ์ลงสมัครสสตลอดชีวิต อันนี้พวกนี้อันตรายนะ หลายคนถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครสสตลอดชีวิต
อืม
และจุดที่กังวลอีกอันหนึ่งคือ ถ้าเรารื้อรัฐธรรมนูญปั้งปุ๊บ พรบประกอบคือกฎหมายลูกรัฐธรรมนูญน่ะเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะว่าด้วยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คดีอาญา กฎหมายอาญาเขาเขียนไว้ชัดเจนของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคดีอาญาไม่หมดอายุความ คือไม่มีอายุความ ดังนั้นถ้าคุณรื้อแม่นี้ไปแล้วนะ ลูกนี่ทิ้งหมดเลยนะ คดีอาญาเนี่ยอาจจะไม่มีอายุจากไม่มีอายุความ
ก็คือเขาก็ต้องมาเขียนกันใหม่
เขากลับมาเขียนใหม่อาจจะเหลือสิบปี
ก็อาจจะ
สิบห้าปี
อ
ซึ่งผมคิดืว่าพวกนี้มันเป็นนัยยะแฝงเร้นที่น่ากังวลใจมาก
ม